สรุปง่ายๆก็คือไทยให้ความรู้สึกเป็นบ้านที่ผมตามหาตลอด ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาผมรู้สึกเหมือนถูกโอบกอดด้วยความรัก ทั้งจากวัฒนธรรม ผู้คน บรรยากาศ ทุกอย่างมันเข้ากับผมแบบที่อังกฤษไม่เคยให้ได้ ยิ่งอยู่นานยิ่งรักที่นี่มากขึ้น สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเหตุผลว่าทำไมผมถึงย้ายมาอยู่เมืองไทยครับ เรื่องนี้เริ่มตั้งแต่ผมอายุประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปีครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้เข้ากับประเทศของตัวเองเท่าไหร่ อ่าเหมือนประเทศนี้ไม่ใช่สำหรับผมนะครับ อ่าผมก็เลยเริ่มเริ่มดูแบบว่าโลกนี้มันมีประเทศอะไรบ้างนะครับ เพิ่งรู้ตัวว่าตอนตอนสิบเจ็ดสิบแปดว่าจริงๆนี่เราโตแล้วนี่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ เราก็สามารถย้ายไปอยู่ไหนก็ได้ก็เรื่องของเราอ่ะ ผมก็เลยดูเอเชียแล้วผมก็สนใจเอเชียมากอยู่แล้วครับอ่าผมก็เลย อ่าเริ่มเริ่มทำการวิจัยเริ่มดู YouTube เกี่ยวกับประเทศในเอเชียบ้างนะครับ แต่บังเอิญนะครับผมก็ไม่ไม่เคยไม่เคยได้ดูอะไรเกี่ยวกับเอ่อเกี่ยวกับประเทศไทยเลยนะครับ ดูประเทศอื่นแต่ว่าไม่ เคยได้ยินชื่อไทยแลนด์แต่รู้แค่ว่ามีช้าง มีช้างเยอะ นี่ตั้งแต่ผมอยู่ไทยเนี่ยผมก็ไม่เคยเจอช้าง นอกจากที่ว่าเราไปหาช้างเองเลย แต่ว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับประเทศไทยเลย อ่าแล้วผมก็เริ่มวางแผนเริ่มแบบว่าเก็บเงินบ้างเพื่อที่จะเพื่อที่จะแบบย้ายไปอยู่เอเชียสักวันหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้รู้ว่าจะย้ายไปอยู่ประเทศไหน แต่ต่อมาสองปีครับหลังจากที่ผมแบบว่าเริ่มเอ่อเริ่มสนใจแบบเอเชียอย่างเงี้ยพ่อแม่ผมก็มาคุยกับผมว่า นี่อยากพาลูกไปเที่ยววันเกิด ตอนนั้นจะยี่สิบเอ็ดแล้วปีนั้น พ่อแม่ผมก็เลยนี่ช่วงนั้นไม่ได้ไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศมาหลายหลายปีแล้วครับตั้งแต่เด็ก อ่าช่วงเด็กก็ชอบไปเที่ยวแบบอียิปต์อย่างเงี้ย อ่าแต่ว่าตั้งแต่ตอนตอนนั้นก็ไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเลยนะครับ อ่าแต่เขาเขาก็รู้ว่าผมสนใจเอเชียอยู่แล้ว แล้วถ้าเขาจะแบบว่า อ่าปล่อยให้ลูกเขาไปย้ายไปอยู่เอเชียเขาก็เขาก็น่าจะอยากให้แบบลูกได้สัมผัสถึงแบบวัฒนธรรมเอเชียบ้างก่อนเราจะแบบว่าไปเราอาจจะผิดหวังก็ได้เพราะคือเราไม่เคยไป ก็เลยอืม พ่อแม่ผมก็นั่นแหละเขาก็เลือก ประเทศไทย แล้วผมก็โอเคนี่ผมก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับประเทศไทยแต่ว่าตอนนั้นหลังจากหลังจากที่เขาจองคือจองแบบตั๋วเครื่องบินแล้ว อ่าผมก็เริ่มสนใจเริ่มดูแล้วว่าแบบไอ้นี่ประเทศไทยนี่น่าสนใจนะทำไมผมก็ไม่ไม่เคยดูมาก่อนอ่ะ อ่า แล้วผมผมก็ตื่นเต้นมากเลยนะที่จะไปไปไปถึง เอเชียแล้วครับทวีปเอเชียสุดยอดมาก อ่าโดยเฉพาะเอเชียที่ที่ผมอยากไปไทยแลนด์ญี่ปุ่นจีนเนี้ยมันดูน่าสนใจ เอเชียที่แท้จริงอ่าแต่ว่าพ่อแม่ผมก็พาไปนั่นแหละผมก็ไปเที่ยวเมืองไทยนะครับ แล้วเป็นความรู้สึกที่ผมก็แทบจะอธิบายไม่ได้นะครับเพราะว่า อ่าก็นานแล้วด้วย แต่ว่าเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นเหมือนถูกโอบกอดด้วยความรักยังไงก็ไม่รู้ อ่าผมก็รู้สึกแปลกผมก็รู้สึกแปลกยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับ เหมือนได้กลับมาบ้านสักทีนะครับ อ่านั่นแหละ วันแรกที่อยู่เมืองไทย จำได้ว่าอึ้งเลยนะครับ เดินไปไหนก็สวยมาก คือเป็นความรู้สึกที่แบบว่ารู้สึกอบอุ่น รู้สึกเหมือนเพิ่งเกิดใหม่นะครับ มัน สุดยอดมาก แต่ว่า เอ่อก็เที่ยวแค่สองอาทิตย์ครับ แต่ว่าพ่อแม่ผมยังยังไง คือตอนแรกเรากะว่าจะเอ่อไปเที่ยวสองอาทิตย์นะครับ ก็จองโรงแรมปกติของของต่างชาติของ คนปกติอยู่แล้วก็จะไปเที่ยวสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วก็กลับบ้านคนมีงานที่ต้องทำเนาะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมบอกพ่อแม่ผมว่าผมไม่กลับบ้านเลยนะ ผมกลับบ้านไม่ได้ อันนี้ผมต้องอยู่ที่นี่ต่อ แล้วผมก็ได้เก็บเงินมาด้วยเอ่อสักพักหนึ่งแล้ว ได้เก็บเงินเพราะว่าผมก็จะกะว่าจะเอ่อเก็บเงินไว้ที่จะย้ายไปอยู่เอเชียสักวันหนึ่ง อ่าตอนนั้นที่ผมมาเที่ยวผมก็ก็เลยยังมีเงินอยู่บ้าง อ่าพอพอที่จะอยู่แบบสักสองสามเดือนแหละ อ่าแล้วผมก็เลือกที่จะอยู่ประเทศไทยต่อนะครับ แล้วพ่อแม่ผมก็ยอมเขาบอกว่าเออนี่ไว้ใจลูกอยู่แล้วนี่เออไม่เป็นไรก็รู้ว่าลูกจะดูแลตัวเองให้ดีนะ อยู่แล้ว ก็เลยผมก็อยู่ไทยต่อนะครับ ประมาณ สามสี่ เดือน ไปเที่ยวอ่าอะไรเงี้ย แต่ว่าสุดท้าย คือ ก็ไม่มีตังค์ใช้นะครับ คือผมก็ไม่ได้วางแผนอะไรเราอยู่ๆผมก็จะอยู่ไทยต่อเนี่ย เนี่ยนะ ก็ไม่ได้ก็เลยสุดท้ายก็ไม่มีตังค์ใช้ ก็เลยต้องกลับอังกฤษครับ แต่ผมก็รู้สึกขอบคุณมากที่จริงๆผมก็ได้กลับอังกฤษก่อน เพราะว่าถ้าผมไม่ได้กลับเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าอะไรมามาหลังจากนี้ก็คือโควิดนั่นแหละ <laughs> อ่าเราพอกลับอังกฤษไม่กี่เดือนประมาณหนึ่งสองเดือนได้แล้วมั้งเขาเขาก็ปิดชายแดนไม่ให้คนออกจากประเทศเลยนะ ทั่วโลกแล้วผมจะทำยังไงถ้าผมอยู่ตอนนั้นโอ้ยไม่ได้ ก็เลยดีแล้วที่ที่ได้กลับอังกฤษ เพราะว่าผมจะได้ได้เรียนภาษาอันดับแรกคือ ผมถ้าผมไม่ได้ กลับอังกฤษโอ้โห จะไม่มีภาษาจะใช้ชีวิตยังไง นี่ภาษาไทยคือสิ่งวิเศษที่ผมขาดขาดขาดผมขาดไม่ได้นะ <laughs> เอ่อแต่ว่าสุดท้ายกับอังกฤษเราโชคดีไปที่ที่ผมเพิ่งได้งานเอ่อเพิ่งได้งานไม่ไม่กี่อาทิตย์เลยนะแล้วเขาก็ให้คนกักตัวที่บ้าน เอ่อแต่ว่ารัฐบาลเขาบอกว่านี่เขาจะจ่ายเงินเดือน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นแล้วก็ที่เหลือก็แล้วแต่เอ่อแล้วแต่แบบแต่ละบริษัทว่าเขาจะจ่ายจ่ายไหมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนมากก็จ่ายแล้วแหละเพราะว่าตอนแรกไม่มีใครรู้ว่าจะต้องจะต้องไม่ทำงานเกือบปีหนึ่งหกเดือนปีหนึ่งจะไม่ได้ประมาณนั้น อ่ แต่ว่าโชคดีไปนั่นแหละที่เขาแบบจ่ายเงินเดือน แต่เป็นแค่เงินพัดแค่งานพาร์ทไทม์ก็เลยไม่ได้เยอะแต่พอที่จะใช้ได้อยู่ ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยแต่ไม่ไม่พอที่จะเก็บเงินย้ายไปอยู่เมืองไทย <laughs> แต่ว่า ผมได้โอกาสที่ดีมากที่จะเรียนภาษา เพราะว่าผมมีเวลาว่างทั้งวัน จะได้เรียนภาษาเยอะๆซึมซับภาษาทั้งหมดเลย ก็เลยในเวลานั้น ยิ่งเรียนภาษา ยิ่งดูซีรีส์ไทยยิ่งฟังเพลงยิ่งคุยกับคนไทยผมก็ยิ่งหมกมุ่นกับประเทศไทยนะครับยิ่งอยากจะย้ายมาอยู่นี่เลยแต่ว่ายังไงมันก็มีหลายปัจจัยเนาะมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆวันหนึ่งเราสามารถก็เราก็สามารถทำได้ถ้าเรามีเงินพอแต่ว่า มันมันก็ ก็ไม่ได้อยากกดดันตัวเองที่จะแบบว่านี่ย้ายไปเลยอย่างเงี้ย ก็มันต้องกล้าก่อนเนาะก็ผมก็ไม่ได้กล้าที่จะแบบอยู่ๆไปเลยแล้วผมก็เออเขาเรียกว่าอะไร ผัดวันประกันพรุ่งเลยนะผมก็ไม่ค่อย ผมก็พูดเราไม่ทำผมก็นั่งเรียนภาษาอย่างเดียว การที่ผมแบบว่าหมกมุ่นกับประเทศไทยช่วงนั้นสามปีที่ผมอยู่อังกฤษ คือมันทำให้ผมมันสร้างแบบแรงบันดาลใจให้ผมแบบเรียนต่อแล้วมันก็ดีแล้วที่ผมไม่ได้ย้ายไปอยู่ไทยเพราะว่าถ้าผมย้ายไปอยู่ไทยผมก็คงจะเอ่อช่วงนั้นย้ายไม่อยู่ย้ายไม่อยู่แบบเร็วเกินไปก็คงแบบว่าอาจจะไม่มีแรงจูงใจมากพอที่จะเรียนภาษาจริงจังขนาดนั้นเอ่อเราอาจจะไม่มีเวลาเหมือนเหมือนกันที่จะแบบว่า เอ่อ ลงทุนเวลาด้วยเรียนภาษาอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ผมแบบได้อยู่อังกฤษประมาณสามปีเพราะว่าผมได้โอกาสที่จะเรียนภาษาเยอะๆแล้วยิ่งเรียนภาษายิ่งดูซีรีส์ไทยยิ่งฟังเพลงยิ่งคุยกับคนไทยก็ทำให้ผมยิ่งแบบ หมกมุ่นกับประเทศไทยยิ่งอยากจะย้ายมาอยู่นี่เลย อ่า แต่ว่าผมจนก็มีเวลาอยู่บ้านครอบครัวอย่างเงี้ย แล้วสิ่งเดียวที่ผมได้ทำก็คือทำงานออกกำลังกายแล้วก็เรียนภาษาแล้วนานๆทีเจอเพื่อนอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากก็อยู่บ้านนั่นแหละเรียนภาษา ขนาดอยู่ที่ทำงานก็เรียนภาษาเหมือนที่เคยอธิบายในในวิดีโอวิดีโอเก่าที่แบบเกี่ยวกับ เคล็ดลับเรียนภาษา แต่ผมก็ทำอย่างนั้นแหละ เรียนรู้วิถีชีวิตไทยจากการนั่งในห้อง ห้องนอนที่บ้าน สุดยอด <laughs> แต่นั่นแหละครับผมก็เรียนภาษาอยู่บ้านทำงานเก็บเงินแล้วสุดท้ายเนี่ยผมได้โอกาสที่จะกลับมาอยู่เมืองไทยครับ สองปีที่แล้วจำได้วันแรกที่ผมกลับมาอยู่เมืองไทยคือสุดยอดมาก คือ ความรู้สึกอธิบายไม่ค่อยได้ ว่ารู้สึกยังไงตอนที่ผมแบบว่า เดินออกจากสนามบินโผล่มาในกรุงเทพ คือแบบว่า เหมือนเราได้กลับมาบ้านแล้ว ชีวิตมันเริ่มต้นใหม่นี่แบบ เรา สามารถใช้ชีวิตได้แล้ว มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น คือจะอธิบายยังไงว่าแบบคิดภาพดูว่าแบบ คือผมก็อยู่สนามบิน คือสิ่งแรกที่ผมเห็นก็คือคนไทยแล้วเขาคุยกัน ภาษาที่ผมเรียนมาเนี่ยสองสามปี ป้ายเนี่ยผมก็อ่านแบบทุกอย่าง ผมก็อยากจะคุยไทยเยอะมากอยากจะทักทายทุกคนเลย เออมันสุดยอดมาก เพราะว่าทุกอย่างที่ผมทำมา มันไม่ได้ มันไม่ได้สูญเปล่า มันมีประโยชน์ ผมสุดท้ายมันได้ประโยชน์มากๆ รู้สึกว่าขอบคุณตัวเองที่เรียนภาษามา เพราะว่าถ้าผมไม่ได้ไม่ได้เรียนภาษามาโอ้โหจะเขาจะใช้ชีวิตยังไง คือต่างชาติทุกคนก็ควรจะเรียนภาษาไทยให้ได้ คือถ้าจะเรียนภาษา ถ้าจะอยู่ประเทศไทย ถ้าจะเข้าใจวัฒนธรรมไทย วิถีชีวิตประเพณีไทยก็ต้องเรียนภาษา เพราะทุกอย่างมันอยู่ในภายในภาษาหมดเลย สรุปง่ายๆก็คือไทยให้ความรู้สึกเป็นบ้านที่ผมตามหาตลอด ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาผมรู้สึกเหมือนถูกโอบกอดด้วยความรัก ทั้งจากวัฒนธรรม ผู้คน บรรยากาศ ทุกอย่างมันเข้ากับผมแบบที่อังกฤษไม่เคยให้ได้ ยิ่งอยู่นานยิ่งรักที่นี่มากขึ้น